ก็สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมพา ครอบครัวนะครับไป เที่ยวนะครับน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับผมแล้วก็ บ่อน้ำเดือดนะครับ บรรยากาศนะครับภายในคลิปจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอวังม่วงกันแล้วนะครับ ก็ทางที่เราจะไปนะครับก็คือ เลี้ยวขวาตรงสามแยก ของอำเภอวังม่วงนี้นะครับ พอเลี้ยวขวาไปอีกหนึ่งไฟแดงก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อเข้าไป เส้นที่จะไปน้ำบ่อน้ำเดือดนะครับผม เรามาถึงที่บ่อน้ำเดือดกันแล้วนะครับผม ก็ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม น้ำนี่ ใสมากนะครับจนเป็นสีเขียวเลยนะครับ ถ้าเรามองกันดีๆก็จะเป็นเหมือนสีเขียวมรกตนะครับ มองเห็นถึงข้างล่างเลยนะครับผม หลังจากที่เราเก็บภาพบรรยากาศที่บ่อน้ำเดือด ได้ สักพักหนึ่งนะครับเราก็เตรียมตัวนะครับ ออกเดินทางต่อไปที่น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับผม เด็กน้อยครับ ลงไปเล่นน้ำแล้วไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับผม รีบมาก ห้าวอยากเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยว เราก็เดี๋ยวจะกางเก้าอี้นั่งกันเล่นอยู่ตรงนี้นะครับผม น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับบริเวณด้านบนที่เรานั่งกันอยู่นะครับก็น้ำใสมากนะครับ แล้วก็ ปลาก็เยอะมากเลยเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่กลัวคนนะครับ เห็นคนเล่นน้ำก็เหมือนกับจะว่ายมาเล่นน้ำกับคนด้วยนะครับผม
หมดฤทธิ์ละ
ไม่เล่นน้ำแล้วเหรอคะ ทำไมอ่ะ หนาว แย่เลย
หมดฤทธิ์แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศของน้ำตกนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือกล้องโปรอยู่ตัวเดียวนะครับพอดีกล้องโปรแบตหมดนะครับ ไม่สามารถจะเอามาเดินถ่ายบรรยายได้นะครับผมก็ไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม หลังจากที่ผมไปถ่ายภาพบรรยากาศมานะครับผมก็กลับมาก็มาเจอนะครับลูกสาวได้ลงเล่นน้ำอีกรอบนะครับผม
ให้หนูเอาแหละ สั่น
เด็กน้อยหนาวเหรอคะ หนาวไหม
หนาวเออหนาว
หนาวแค่ไหน
ไปไหนคะลูก
หนาวมาก
อยากเล่นไปถึง5อยู่เนี่ย
เล่นอีกไหม
แล้วขึ้นมาทำไมอ่ะ
หนูกลัวไม่มีคนนั่งอยู่ใกล้ๆเหรอคะ เดี๋ยวให้หมามีลงไปนั่งใกล้ๆ โอเคไหม
ไม่อยากลงน้ำไม่หนาว
โอเค
มันไม่หนาว
สำหรับวันนี้นะครับทริปวังก้านเหลืองของเรานะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย